สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับหม่ามี๊เมี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตอนแรกนู้นนะคะ เมื่อประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนที่เมี่ยวเพิ่งคลอดน้องริวใหม่ๆเนี่ยเมี่ยวได้ทำคลิปรีวิวเครื่องปั๊มนมไปหนึ่งคลิปเนี่ยก็ได้รับ feedback ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆที่มีคำถามมาเยอะๆ แล้วเราได้ช่วยเหลือแม่ๆหลายคนนะคะ สายนมแม่นะคะ ให้เอ่อเกี่ยวมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องปั๊มนมมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดินทางมาจนถึงน้องริวอายุ แปด เดือนแล้วเนี่ยเมี่ยวเรียกได้ว่าเมี่ยวเนี่ยเป็นแม่สายปั๊มประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมารีวิวเครื่องปั๊มนมอีกรอบหนึ่งที่เมี่ยวรู้สึกว่าเป็นเครื่องที่ work มากๆเลยค่ะ รีวิวนี้นะคะไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะ มาจากการใช้ส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะเมี่ยวขอพาทุกคนมาพบกับเครื่องปั๊มนมในดวงใจทั้งหมด สาม เครื่องนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ ที่ สาม เครื่องในดวงใจเนี่ยเป็นยี่ห้อ Spectra ทั้งหมดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็เลยจะมารีวิวเครื่อง Spectra ในดวงใจ สาม เครื่องที่แม่คิดว่าเออ work ของมันต้องมีค่ะแม่แม่ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะแม่แม่เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราที่ลงทุนกับการซื้อเครื่องปั๊มนมกับการ find out คลิปดีๆต่างๆนะคะ ก็ขอกำลังใจจากแม่ๆช่วยกดไลค์และกด subscribe ให้เมียวด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเครื่องปั๊มนม Spectra นะคะ เรามากันอยู่ สาม ตัวนะคะ Spectra ตัวนี้นะคะคือ Spectra Duo Compact นะคะ แล้วก็ Spectra Wearable นะคะ แล้วก็เป็น Spectra Dual S ค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะหม่ามี้เมี่ยวนะคะจะมาแชร์ทริคการเลือกกรวยปั๊มแล้วก็ขวดปั๊มที่แม่คิดว่า work สุดๆด้วยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหลักๆที่แม่ใช้นะคะ แต่ละเครื่องเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องหลักที่แม่ใช้จริงๆเลยนะคะ ก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราคือส่วนมากเมี่ยวเนี่ยจะ work from home เนอะทำให้ส่วนมากเนี่ยเอ่อไม่ต้องเอ่อถือเครื่องไปหลายๆที่หรือเอาออกไปที่ที่ทำงานต้องปั๊มนะคะ เมี่ยวก็เลยจะเป็นเครื่องหลักเนี่ยจะเป็นเครื่องนี้นะคะ ซึ่งมันคือ Spectra Dual S นั่นเองค่ะ Spectra Dual S เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตำนานของ Spectra เนี่ยนะมันมาจาก ตั้งแต่เครื่อง Spectra เอส วัน Plus นะคะ ที่มันเป็นสีฟ้าๆใหญ่ๆอ่ะคุณแม่ แล้วก็หลายๆโรงพยาบาลเนี่ยใช้เนาะซึ่งมีnickname ในวงการแม่นักปั๊มว่าหม้อหุงข้าวไอตัวนี้มันก็ยังคงเป็นหม้อหุงข้าวอยู่นะ ดูสีไซส์มันค่อนข้างใหญ่มากๆเลย การพกพาไปไหนก็ค่อนข้างลำบากเนาะ ก็หลังจากที่มี เอส วัน Plus เนี่ยเขาก็ develop ตัวนี้มาเป็น Spectra Dual S นะคะ ซึ่งหน้าตามันก็เฉียวเฉียบสวยงาม เหมาะกับแม่สวยๆ ในยุค สองพันสี่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ข้อดีของเขาคือเอ่อมันสามันแยกมอเตอร์ซ้ายขวาชัดเจนนะคะ เราสามารถใช้งานด้านขวาด้านเดียว ด้านซ้ายด้านเดียว แล้วก็ปรับให้มันแยกจากกันได้โดยอย่างแบบเอ่อโดยสิ้นเชิงนะคะ อย่างเช่นเราอยากให้ข้างขวาแรงกว่าข้างซ้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้ แต่คือถ้าเกิดอย่างเช่นตรงนี้มันก็จะมีโหมด โหมดที่โหมดการใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นโหมดกระตุ้นโหมดดูดนะคะเป็นหลัก ซึ่งถ้ากระตุ้นมันก็จะต้องกระตุ้นพร้อมกันทั้งสองข้าง แต่ถ้าเกิดเออมันไม่สามารถทำงานแยกกันได้ เช่นข้างนี้กระตุ้นข้างนี้ดูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะปรับแตกต่างกันได้ก็คือรอบแล้วก็แรงนะคะ ข้อดีของ Spectra Dual S ที่เมี่ยวใช้เนี่ย หลังจากเทียบกับหลายๆเครื่องนะนะ อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าเขาอะมีเครื่องใหญ่ มีมอเตอร์ที่ใหญ่ ทำให้เวลาเขาดูด เอ่อ เวลาที่เราแบบปั๊มนมอะค่ะ มันดูดค่อนข้างดี ดูดค่อนข้างลึก แล้วก็เรียกได้ว่าแบบเท่าที่เทียบเทียบมาเนี่ย เมี่ยวชอบเครื่องนี้มากที่สุด เพราะว่ามันเกลี้ยง เกลี้ยงดีระดับหนึ่งเลยอะค่ะ เกลี้ยงได้แบบเกือบเกือบหมดเลยอะ เอ่อ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องหลักที่ใช้ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือเขาว่าน้องจะต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลา คือน้องไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัว แปลว่าเราจะต้องนั่งอยู่กับที่ มันไม่สามารถที่จะแบบเคลื่อนย้ายไปนู่นไปนี่แบบฟรีลี่ได้นะคะ ก็อันเนี้ยก็เลยเป็นเครื่องหลักที่ใช้ที่บ้านเป็นหลักเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาที่บางทีเนี่ยออกไปข้างนอกเนอะ เออ แล้วก็อาจจะต้องมีการไปไปข้างนอกไปทำงานข้างนอกไปหาลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เครื่องที่เมี่ยวพกเป็นประจำออกไปอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องนี้ค่ะ เครื่องนี้ก็คือ Spectra Duo Compact นะคะ จริงๆแล้วมันก็คือน้องของพี่หม้อหุงข้าวคนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีขนาดที่เล็กลงมากๆนะคะ ลองเทียบไซส์ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าขนาดเล็กลงมากเลยนะคะ นี่ เห็นไหมอ่า แต่ว่าในขณะที่ตัวนี้เนี่ยจะต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลานะคะ คนนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังนี้นะคะ เราชาร์จแบตเตอรี่แล้วสามารถใช้ได้ สามชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าคุณแม่แบบแล้วแต่รอบคุณแม่ปั๊มเนอะ บางคนปั๊ม ยี่สิบ นาที บางคนปั๊มครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที แต่คือในหนึ่งรอบการชาร์จเนี่ยเขาอยู่ได้ สาม ชั่วโมงนะคะ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นชื่อเขาคือ Duo Compact Duo ก็คือแยกการทำงานซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับเครื่องตัวใหญ่นะคะ คือแยกซ้ายขวาได้ เอ่อ แยกจากกันนะคะ แต่มอเตอร์เขาเนี่ยจะตัวเล็กกว่าพี่เนอะ ดังนั้นเนี่ยแรงดูดเขาอาจจะดูดไม่ดีเท่าพี่ใหญ่นะคะ ซึ่งปกติอยู่แล้วอะสำหรับเครื่องปั๊มอะที่เป็น station ที่บ้านแบบเนี้ยที่ชาร์จแบบอย่างเงี้ย คือมอเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะดูดดีที่สุดอยู่แล้ว อันนี้มันก็จะมีแบบประสิทธิภาพการดูดอะ drop ลงมานิดนึงเนาะ แต่ยังไงอะก็ยังรู้สึกว่าก็ยังโอเค คือ สุดท้ายแล้วทุกการปั๊มนมอ่ะคุณแม่ทุกคนอ่ะควรจะจบด้วยการบีบมืออยู่ดีเนาะเพื่อการเพื่อเป็นการรีดน้ำนมให้หมดเต้าซึ่งส่วนตัวแม่รู้สึกว่ามันไม่มีเครื่องปั๊มเครื่องใดในโลกเลยจะดีเท่ามือเราค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะจบงานด้วยการบีบมืออยู่ดีแต่อันเนี้ยก็คือ มันเกลี้ยงระดับหนึ่งแต่อาจจะเกลี้ยงไม่ได้เท่านี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสำหรับเมี่ยวเนี่ยจะไม่ใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักอยู่ที่บ้านจะเอาไว้สำหรับไปข้างนอกเท่านั้นทีเนี้ยเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอ่อความที่เขาคอมแพคกว่าเนี่ยนะ ตัวเนี้ยมันปรับความแรงได้แต่มันปรับรอบการดูดไม่ได้เนาะแต่อย่างคนเนี้ยถ้าเราดูปุ่มใกล้ๆอ่ะคนเนี้ยเขาจะมีปุ่มปรับรอบด้วยเนาะปรับรอบการดูดแต่ว่าคนคนเนี้ยน้องอ่ะเขาจะไม่มีเขาจะแบบได้แค่กระตุ้น ปรับเป็นแค่โหมดกระตุ้นโหมดดูดแล้วก็ความแรงเท่านั้นนะคะทำให้บางอย่างเนี่ยมันก็เป็น preset ขึ้นมาในเครื่องถามว่ามันดีไหมแล้วสำหรับเมี่ยวมันก็โอเคนะแต่ถ้าเราอยาก customize มากๆอ่ะ คือยังไงก็ตามกลับบ้านรอบสุดท้ายก็ต้องมาจบวันด้วยตัวนี้อยู่ดีนะคะเพื่อเป็นการเคลียร์เต้าให้เกลี้ยงเต้าให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้ พอเมี่ยวใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่า เอออันเนี้ยเวลาใช้อ่ะเออมันก็ง่ายแหละน้ำหนักเบามากเอาไปข้างนอกเบามากแต่ความที่มันยังต้องมีสายระโยงระยางแบบนี้นะแล้วมันก็ยังคือมันก็ connect กับ กับแอมกรวยปั๊มแบบเนี้ยเวลาที่มันเราเอามาใช้มันก็จะแบบ ยื่นออกมาแบบนี้ใช่ไหมเมี่ยวรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สะดวกสบายขนาดนั้นนะทุกคนคือเวลาเมี่ยวใช้อันเนี้ยคือเมี่ยวอาจจะต้องแบบพยายามไปหามุมหรือว่าหาห้องนิดนึงแล้วก็บางทีต่อให้มีเสื้อชั้นในที่เราใส่กรวยปั๊มเข้าไปได้อะก็ยังรู้สึกเออต้องแอบเอามือคอยจับไว้อะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าเออมันก็ดีแต่มันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายมันก็เลยงอกเครื่องที่สามขึ้นมาค่ะทุกคนซึ่งเครื่องนี้คือ Spectra Wearable เอ่อ Spectra Wearable เนี่ยคือมันไม่มีสายเลยโดยสิ้นเชิงดูสิเห็นไหมเห็นไหมนี่คือมันไม่มีสายเลยลักษณะของเขาเนี่ยมอเตอร์คือแค่ตรงนี้แค่ตรง ด้านบนส่วนด้านล่างนี้ก็คือเออเหมือนแบบกรวยเอ่อขวดที่รองรับรองรับน้ำนมอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเวลาเราใช้งานนะคะคือเราสามารถใส่เข้าไปในเสื้อชั้นในได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเมี่ยวพบว่าเออมัน work มากๆแล้วก็จริงๆเมี่ยวจะมีรีวิวอีก อี พี หนึ่งนะคะที่เป็นรีวิวเฉพาะเครื่องปั๊มนม wearable นะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเมี่ยวรู้สึกว่า Spectra เนี่ย หลังจาก อี พี นั้นนะรีวิวทุกคนจะรู้ว่าจริงๆตัวจบแล้วสำหรับเมี่ยวก็คือ Spectra อยู่ดีเหตุผลเนี่ยหลักๆเลยนะเอาสั้นๆเลยคือวิธีที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ slim เนาะเวลาที่เราใส่เข้าไปในเสื้อชั้นในอ่ะมันไม่แบบ ใหญ่ออกมาจนมันเกะกะค่ะมันรู้สึกสะดวกสบายมากๆเลยแล้วก็เมี่ยวไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้มัน เออเป็นไซส์ที่เข้ากันได้กับทุกไซส์เอ่อหัวนมเนอะเราจะรู้ว่าปกติแล้วกรวยปั๊มนมมันจะมีหลายเบอร์ใช่ไหมแต่ของ Spectra Wearable เนี่ยเขาเคลมว่ามันใช้ได้กับทุกไซส์ซึ่งตอนแรกเมลก็เดาว่าเฮ้ยจริงเหรอแต่มันใช้ได้จริงๆค่ะทุกคนแล้วก็โหมดการใช้งานของเขาเนี่ยนะก็จะเป็นโหมด เออเราเวลาเราเปิดขึ้นมาเนาะมันก็จะมีโหมด โหมดนี้ก็คือโหมดเอ่อกระตุ้นเหมือนกันนะคะโหมดกระตุ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ปรับมาเป็นโหมดดูดข้างนี้เนาะปรับความแรงเนี่ยปรับได้ห้าระดับนะก็เบาๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบปรับได้แบบสิบระดับเหมือนเครื่องนี้แบบหรือว่าเก้าระดับแปดระดับจำไม่ได้ว่ากี่ระดับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ละเอียดเหมือนพี่ใหญ่มันก็ได้แค่ห้าระดับแต่สำหรับไม่รู้สึกว่าเออมันก็เพียงพอเราไม่ได้ต้องการแบบแปด เก้าคือสามก็โอเคสี่ก็โอเคห้าโอเคมันคือระดับห้าระดับมันก็เพียงพอแล้วค่ะทุกคน มันก็จะมีโหมดดูดโหมดกระตุ้นโหมดเคลียร์เต้าเนอะซึ่งก็แล้วแต่คุณแม่จะใช้เนอะว่าชอบแบบไหนนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Spectra Wearable อะที่เทียบกับเครื่องอื่นๆที่เป็นเอ่อ wearable อะแล้วเมี่ยวรู้สึกว่ามัน work มากเนี่ยคืออุปกรณ์อะมันน้อยชิ้นมากๆค่ะทุกคนคือ pain point อย่างหนึ่งของคุณแม่สายปั๊มก็คือการล้างขวดล้างอุปกรณ์ล้างอะไร everything jingle bell ใช่ปะเออพออันเนี้ยมันแบบ มีการที่อุปกรณ์มันไม่เยอะอะแล้วมันล้างง่ายทำให้เรารู้สึกว่ามันสะอาดมากอ่ะมาดูใกล้ๆเดี๋ยวเมลจะแกะให้ดูว่าเขาไม่ได้มีชิ้นส่วนเยอะจริงๆเลยนี่นะคะเราแกะออกมาเนาะ อันเนี้ยก็คือขวดที่รองรับน้ำนมนะหนึ่งชิ้นใช่ปะแล้วก็ แกะออกมาอันนี้คือ เป็นเหมือนกับแบบ วาล์ว เอ่อปักวาล์ววาล์ววาล์วปั๊มใช่ไหม นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นปากเป็ด ปากเป็ดใช่ป่ะสามชิ้นแล้วก็อันเนี้ยก็คือเหมือนกับแบบบริเวณกรวยปั๊มอะ ตัวสอดตัวอะไรลดขนาดอะไรไม่มีอันนี้คือใช้จบเลยเมียวต้องบอกเลยเพราะว่าของเมียวไม่ได้มาตรฐานเนอะไม่ใช่แบบยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยเมียวต้องซื้อกรวยสอดแทบจะทุกแบรนด์เลยอะแต่ของอันเนี้ยคือมันไม่ต้องใช้มันมีแค่เนี้ยคือมันพอเลย อันนี้ก็คือหนึ่งตัวสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นแล้วก็อันนี้คืออีกอันหนึ่งคือห้าชิ้น หนึ่งนะ นี่ ห้าชิ้น ซึ่งจริงๆแล้วชิ้นนี้อ่ะเมียวก็ไม่ได้ล้างทุกครั้งค่ะทุกคนคือมันไม่ได้เป็นส่วนที่มันเลอะน้ำนมอ่ะส่วนที่เลอะจริงๆอ่ะมีอยู่แค่สี่ชิ้นนี้นะมีแค่สี่ชิ้นนี้ที่ต้องล้างจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เลอะด้วยเหอะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นวาล์วแบบ เป็นวาล์ววาล์วดูดเฉยๆอ่ะเมียวไม่ได้ล้างอันนี้ทุกครั้งแต่จะบอกว่าอันนี้พอนานๆไปอ่ะถ้าเราแบบ มันมันยืดอะมันก็ทำให้การประสิทธิภาพการปั๊มอะแย่ลงเนอะก็เราก็ต้องถนอมให้ดี แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเวลาล้างอะค่ะถ้าเกิดตรงนี้มันค่อนข้างบอบบางเนอะเราก็ต้องระวัง เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเกิดขาดขึ้นมาเนอะประสิทธิภาพการปั๊มมันก็ลดลง แต่ใดๆอ่ะจะบอกว่ามันมันมีน้อยชิ้นหนึ่งสองคือมันล้างง่าย คือมันจะมีบางแบรนด์อะ ที่อันเนี้ยมันทำขวดมาแล้วมันล้างยาก คือตรงเนี้ยจะแบบเป็น slope ที่แบบแบนไปเลย แต่ถ้าเราสังเกต slope ของ Spectra จะเห็นว่าคอเขางอขึ้นใช่ปะแปลว่าเวลาเราแบบล้างอะเราเอาแปรงใส่เข้าไปอะมันมันช้อนไชได้ง่ายกว่า แบบที่มันเป็นแบบแฟลตไปเลยอะทุกคน ตรงเนี้ยทำให้อันเนี้ยเมี่ยวรู้สึกว่าเออมันล้างอะแล้วมันสะอาดสะอาดกว่าแบบแบรนด์อื่นที่เขาทำมาแบบแบนๆนะทุกคน แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ อันเนี้ยอาจจะแบบจุได้น้อยเนอะไม่เยอะเนอะคือสี่สี่แล้วก็คือแบบ อาจจะแบบห้า maximum เขาน่าจะแบบห้าแล้วก็คือจบเลยสำหรับคุณแม่สายนมเยอะอะก็อาจจะแบบ ต้องต้องเทก่อนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเราปั๊มสำหรับเมี่ยวปั๊มทุก สามสี่ ชั่วโมงมันมันค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าเราดูเทียบกับแบบขวดปกติอะอันเนี้ยมันมันคือห้าเนอะห้าแต่จริงๆแล้วอะเวลาปั๊มแบบตกรอบอะเมี่ยวเคยปั๊มถึงแปดมันก็ยังมันก็ยังไหว แต่อันเนี้ยคือมันไม่ได้ไงมันได้แค่ห้าคือ maximum แล้ว แต่ anyway คือ wearable อะมันก็ไม่ได้แบบ เอ่อตัวที่เป็น wearable ทั้งหลายอะมันก็ไม่ได้ออกแบบมาให้จุเยอะอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นตัวอื่นยี่ห้ออื่นส่วนมากมันก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ความปลื้มปริ่มของเมี่ยวก็คือตัวเนี้ยมันแบบ อุปกรณ์มันน้อย มันล้างง่าย แล้วแรงดูดของเขาอะคือดี คือแบบโอเคเลย คือ มันไม่ได้แบบเจ็บรุนแรงอะไร แล้วก็มันก็ดูดได้ดีระดับหนึ่งที่เมี่ยวค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยว่า เฮ้ย wearable มันทำได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ ต้องบอกว่าก่อนจะมาจบที่ตัว Spectra Wearable อะเมี่ยวได้ลองแบรนด์อื่นมามาแล้ว แล้วเมี่ยวก็รู้สึกแบบบางแบรนด์ก็เฮ้ยมันไม่มันนุ่มจริงแต่แบบคือเธอมันไม่ดูดเลยอะสมมติปกติเราปั๊มได้แปดวันนั้นเราปั๊มได้แค่แบบสี่หรือสามอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ปะหรือแบรนด์อื่นบางแบรนด์ก็คือแบบเออดูดดูดดีจริงแต่เจ็บ แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันกำลังอยู่กลางๆ คือไม่เจ็บ มาก แล้วก็ดูดได้ค่อนข้างดีเลยทุกคน เราว่าอันเนี้ยดูดได้ดีอะน้องๆคนนี้เลยนะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ คือเมี่ยวอะแอบลองหลายแบรนด์มากเนอะลองแบบ หลายๆแบรนด์และสำหรับเครื่องปั๊มนมอะแต่รู้สึกว่า Spectra เป็นแบบเออที่หนึ่งในใจจริงๆอะแบบงงจริง ไม่คิดว่ามันจะดีเออมันดีจริง ๆ นะคะทุกคน เรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะคะทุกคนคุณแม่สายเปย์ทั้งหลายกรุณาฟังทางนี้ ขอเริ่มที่พี่ใหญ่ก่อนคนนี้ก่อนเลยนะคะ คนนี้คือ Spectra Dual S นะคะ ราคาจากแอป แอปต่างๆนะคะ เป็นแบบ mall นะคะ Official Mall เครื่องนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นหกพัน นะคะ แล้วแต่ว่าคุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะสำหรับเครื่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย ถึง หมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน นะคะ แล้วแต่ว่าคุณแม่อยากได้อะไรกรวยปั๊มเพิ่มหรือเปล่านะคะ ซึ่งเมี่ยวแนะนำว่าเออเอามาเถอะทุกคน เพราะว่าเวลาเราปั๊มจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้แบบปั๊มทุกครั้งล้างทุกครั้งเนอะยิ่งคุณแม่ที่แบบปั๊มแรกๆอ่ะปั๊มบ่อยอ่ะคือปั๊มนมมันเหนื่อยอ่ะคุณไม่ต้องล้างทุกครั้งก็ได้ ซื้อแบบที่มันเป็น compact เอ้ยหมายถึงเป็น combo มาเลย ซื้อเป็น combo คือมันอาจจะเพิ่มกรวยปั๊มมาอีกสักเซตสองเซตมั้งไม่แน่ใจลองเช็คดูนะคะ ส่วนอันเนี้ยเขาจะอยู่ที่ราคา เอ่อข้างละ หกพันแปดร้อยยี่สิบ หมายความว่าคุณแม่ซื้อข้างเดียวก็ได้ คือมันจะมีบางคนน่ะที่ให้ลูกเขาเต้าข้างหนึ่งอ่ะ แล้วข้างหนึ่งอ่ะเขาจุบข้างนี้เขาก็ใช้ข้างเดียว หรือคุณแม่ที่อยากลองซื้ออ่ะก็ลองใช้อันเดียวก่อนก็ได้ ก็คือข้างละ หกพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสองข้างก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะทุกคน ขอแถมให้เป็นพิเศษของ อี พี นี้นะคะ คือหลังจากที่เราปั๊มมา แปด เดือนเนี่ยเมี่ยวก็พบพบกับ combo หรือ trick การเลือกกรวยปั๊มนมแล้วก็ขวดปั๊มนมค่ะทุกคน ก็คือเราคิดว่าอันเนี้ยคืออะไรที่ลงตัวที่สุดแล้วนะ คือ เมี่ยวอ่ะชอบของ Spectra เพราะว่าการออกแบบของเขาอะค่ะทุกคนคอคอขวดตรงเนี้ยเวลาที่เราเทอ่ะมันมันมีการที่แบบ blocking น้ำน้ำนมอ่ะน้อยเนื้อเทออกมามันก็ออกหมด แล้วก็มันค่อนข้างจะทนทานนะต้มก็ได้นึ่งก็ได้ ยู วี ก็ได้มันแบบไม่ต้องแบบ คิดอะไรมากค่ะทุกคน อันนี้อาจจะเหลืองๆหน่อยเพราะว่าเมี่ยวอ่ะใช้เข้าตู้ ยู วี เนอะ ทีนี้สำหรับกรวยปั๊มอ่ะทุกคนคือเมี่ยวจะบอกว่าเมี่ยวอ่ะค้นพบว่าการที่เราใช้กรวยปั๊มอ่ะแล้วเราซื้อที่ครอบกรวยที่มันเป็นซิลิโคนแบบเนี้ยมันทำให้เวลาเราปั๊มนมอ่ะมันเจ็บน้อยลง คือคือมันจะมันจะละมุนขึ้นอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันนิ่มใช่ไหมแล้ว back sheet เขาอ่ะเป็น rigid เป็นแข็งๆอ่ะทำให้เวลาเวลาที่แบบเครื่องปั๊มนมมันดูดนมเราอ่ะมันจะรู้สึกนุ่มๆแต่มันจะไม่ดูดจนแบบ มันจะไม่ดูดจนย้วยขนาดนั้นนะทุกคนคือมันมีความถนอมนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะมีบางยี่ห้ออ่ะที่เขาจะเป็นกรวยซิลิโคนเลยแล้วด้านหลังอ่ะมันจะไม่ไม่เป็น back แข็งๆแบบเนี้ยแปลว่าอะไรโอเคมันดูดนุ่มจริงแต่เวลาที่มันดูดดึงไปอ่ะมันดึงไปแบบไม่รู้จบอ่ะบูดบูดไปอย่างเงี้ยไม่รู้สึกมันแบบมันไม่ค่อยถนอมร่างกายเราเท่าไหร่เนาะเมลก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะซื้อแบบเนี้ยซื้อมาเติมก็ได้คืออย่างอันเนี้ยเมี่ยวอ่ะเออไม่ใช่ขนาดยี่สิบสี่อยู่แล้วเนอะอันเนี้ยแล้วเมี่ยวก็ใช้ยี่สิบสี่แล้วก็ซื้ออันเนี้ยในขนาดที่เราต้องการอะมามาเสริมลงไปนะอันนี้ซื้อแยกนะทุกคนในแอปมีเยอะแยะเลยนะคะ ส่วนเรื่องของเอ่อวาล์วอะค่ะทุกคน ถ้าวาล์วของ Spectra ที่มันมากับเครื่องอะมากับเครื่องแล้วอะส่วนมากมันจะเป็นวาล์วสีขาวแบบนี้เนาะทุกคน ซึ่งวาล์วสีขาวอะเออมันก็ดีแหละ แต่เวลาเราล้างอะตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะบอบบางอะตรงขอบขอบอะมันค่อนข้างที่จะบอบบาง ถ้าเราล้างเองหรือบางทีให้พี่เลี้ยงล้างอะแล้วล้างไม่ดีแล้วละวาล์วอะมันเกิดฉีกอะทำให้เวลาเราปั๊มนมอะนมอะมันออกมาไม่เยอะเท่าที่ควร ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับแม่สายปั๊มใช่ปะเออดังนั้นน่ะเมี่ยวก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีวาล์วอีกแบบนึงอะอันเนี้ยคือวาล์วปากเป็ดสีส้ม ซึ่งวาล์วอันเนี้ยมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่มันคือสีสีแบบเป็นเป็นวาล์วแบบเนี้ยแยกหนึ่งอันแล้วก็เป็นเอ่อซิลิโคน แบบเนี้ยแยกอีกหนึ่งอันเนอะเวลาที่เราแบบติดเราก็แค่แบบเสียบลงไปตรงนี้ใช่ปะคือเมี่ยวรู้สึกว่าอันเนี้ย เนี่ยเราก็แค่ติดอันเนี้ยลงไป ในนี้ปุ๊บ เลยง่ายมาก ซึ่งเมี่ยวรู้สึกว่าอันเนี้ยเวลาล้างอะมันทนมือมากๆกว่ามากกว่าแบบเนี้ยทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยคือเห็นไหมว่ารอยต่อมันเล็กมากเนาะ อันเนี้ยคือถามว่าพังบ่อยไหมเมี่ยวใช้พังบ่อยเนอะเพราะว่าเวลาล้างเรากลัวไม่สะอาดใช่ปะล้างรุนแรงไง แล้วเราซื้อทีนึงอะอะไรพวกเนี้ยมันแพงอะทุกคนแบบเป็นร้อยนะบางทีอะเออแล้วเมี่ยวก็รู้สึกว่าเออเมี่ยวใช้อันเนี้ยง่ายกว่า แล้วเวลาซื้ออะคือมันซื้อแค่ถ้าพังอะมันก็พังแค่ชิ้นเนี้ยซิลิโคนเล็กๆอันเนี้ยเออมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าแบบเนี้ยตอบโจทย์มากกว่า ดังนั้นเนี่ย combination ของ ขวดปั๊มนมกับกรวยปั๊มนมอ่ะอันนี้เป็นแถมให้ อี พี นี้นะคะทุกคนก็รู้สึกว่าแบบเนี้ย work ที่สุดเลย นี่ จบไปแล้วกับการรีวิวเครื่องปั๊มนม Spectra ในดวงใจทั้งสามอันนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะ จากใจเราเลยอะแม่ๆทุกคนนะก็ต้องให้กำลังใจเนอะไม่ว่าจะเป็นสายปั๊มปั๊มได้มากปั๊มได้น้อยไม่ต้องเทียบเรากับใครเลยรู้รู้ไปเพราะว่าการที่เราปั๊มนมเนี่ย คือมันก็มีค่ามากที่สุดแล้วแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในความพยายามที่เราจะทำให้ลูกน้อยของเราได้แล้วได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไรปั๊มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนมผงดีๆก็มีตั้งเยอะยังไงขอส่งกำลังใจให้คุณแม่ของทุกคนนะคะแล้วอยากได้ให้เมี่ยวมารีวิวเรื่องอะไรเกี่ยวกับแม่และเด็กในคลิปหน้าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ อี พี นี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย